สวัสดียามเช้าของวันจันทร์นะคะเพื่อนๆจ๋าวันนี้วันจันทร์ที่ 27 แล้วนะ เป็นวันลอยกระทงด้วยนะคะ คืนนี้ต้องลอยกระทงใช่ไหมคะเพื่อนๆเตรียมตัวไปลอยกระทงที่ไหนกันนะรักจังไม่ไปไหนไกลเลยค่ะลอยอยู่ที่บ้านกลางน้ำนี่ เช้านี้นะคะรักจังตื่นมาก็ทำภารกิจเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆจ๋ารดน้ำต้นไม้ค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมซุ้มนี้นะคะ ซุ้มนี้จะเป็นซุ้มที่รักจังจะให้ต้นนี้เลื้อยเพื่อนๆเห็นไหมคะว่าต้นอะไร เดี๋ยวรักจังจะพาดูใกล้ๆนะคะ ต้นนี้เป็นต้นม่วงมณีรัตน์ค่ะเพื่อนๆจ๋าน้องกำลังออกช่อดอกนี้นะคะ ออกช่อดอกตูม และที่บานไปแล้วก็เหี่ยวไปแล้วนี่ค่ะ อันนี้ก็บานแล้วก็เหี่ยวไปแล้วนะคะ ทุกคน แล้วก็มีบานอยู่ตรงนี้ด้วยมีกำลังออกดอกบาน แล้วทีนี้น้องชี้ออกมาแบบนี้ใช่ไหมคะเดี๋ยวรักจังจะต้องทำที่ให้เขาเลื้อยขึ้นไปอีกเนาะ แล้วจังทำเสาเหล็กไว้แบบนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าเสาเหล็กนี้มันก็จะกว้างไป มันจะไม่มีช่องใช่ไหมคะ ตอนนั้นคือที่จะให้ช่างทำอ่ะเหล็กหมดค่ะเพื่อนๆจ๋า ก็เลยไม่ได้ทำที่กั้นตรงนี้เพื่อที่จะให้น้องขึ้นไปไต่แบบนี้นะคะ แต่ทีเนี้ยมันห่างไปเดี๋ยวรักจังจะตัดไม้ไผ่นะคะ มาทำเป็นแนวขวางแบบนี้ค่ะเพื่อนๆจ๋า แนวขวางเพื่อที่จะให้น้องไต่ขึ้นไปได้นะคะ เดี๋ยวช่วงเย็นรักจังจะมาทำนะคะ จะพาเพื่อนๆชมไปด้วยกันนะคะนี่ม่วงมณีรัตน์เพื่อนๆจ๋าเวลาเขาเลื้อยขึ้นเต็มนะคะ ซุ้มเนี่ยและดอกเขาบานเป็นสีม่วงจะสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวพาเพื่อนชมใกล้ๆนะคะ เพื่อนๆมาชมใกล้ๆนะคะ นี่ เห็นไหมคะ อันนี้คือเขาบานแล้วก็เหี่ยวไปแล้วนะคะ แต่เนี่ยคือช่อเนี่ยเขากำลังตูมอยู่เพื่อนๆมองเห็นไหมนี่ช่อนี้ตูม ส่วนตรงนี้บานเนี่ยค่ะเพื่อนๆจ๋าพาเพื่อนดูใกล้ๆนะคะ <laughs> เอียงกล้องลงมา นี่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 ดอกนี้บานอยู่ค่ะเพื่อนๆจ๋า และช่อนี้ก็กำลังตูมกำลังจะบานนะคะ เวลาเขาบานเต็มน่ะสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า รักจังถึงได้ชอบเขาเนี่ยก็เลยทำซุ้มให้เขาตรงนี้เลยนะคะ เมื่อกี้รักจังเอียงกล้องลงไปก็ต้องขออภัยนะคะเพื่อนๆจ๋า รักจังไม่อยากจะตัดต่อนะคะ ก็อยากจะทำให้มันเป็นคลิปเดียวไปเลยเห็นไหมคะเพื่อนๆจ๋า นี่เขากำลังแทงช่อตูมกำลังจะบานค่ะเพื่อนๆจ๋านี่กำลังจะบานนะคะ ส่วนตรงนี้บานแล้วก็เหี่ยวไปแล้วเนี่ยค่ะ แล้วเดี๋ยวคือตรงเนี้ยเขาชี้โดยที่เขาไม่มีที่เกาะเลื้อยเนาะ เพราะว่าทำซุ้มตรงช่วงที่ให้เขาเกาะตรงนี้มันห่างไปค่ะเพื่อนๆ เหล็กหมดพอดีค่ะ แต่เดี๋ยวรักจังจะเป็นคนมาตกแต่งด้วยตัวเองนะคะ เดี๋ยวก็จะทำไม้ไผ่เอาไม้ไผ่มากั้นๆขวางๆแบบนี้เนาะ รักจังตัดไว้แล้วที่อยู่หน้าบ้านนะคะเพื่อนๆจ๋า แล้วก็จะเอาให้เขาไต่เลื้อยขึ้นไปแบบนี้ เดี๋ยวจะแต่งซุ้มม่วงมณีรัตน์ให้สวยงาม เพื่อนๆติดตามชมคลิปนะคะ นี่รักจังเตรียมหมวกเตรียมชุดพร้อมนะคะ เพื่อที่จะรดน้ำต้นไม้ เพราะตอนนี้เป็นเวลาประมาณ8โมงแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า แดดเริ่มมาแล้ว ไม่งั้นแดดร้อนไปรักจังก็จะเนี่ยหาเตรียมถุงมือด้วย แต่ยังไม่ได้ใส่นะคะ เดี๋ยวจะเตรียมตัวนะคะรดน้ำต้นไม้แล้วค่ะ แล้วก็พาเพื่อนๆชมดอกไม้สวยๆม่วงมณีรัตน์ค่ะ